สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายเมื่อสุขสุขคนค่ะมื่อนี้มาพบพ้อกับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์อีกเช่นเคยค่ะ พี่น้องคะวันนี้หมอลำศิริพรสมบูรณ์มารับคำท้าค่ะ พี่น้องคะ หมอลำเดชาเพิ่นท้าว่า เจ้ากล้าแต่งหน้ากล้าใส่ผ้าถุงยางตลาดบ่เพิ่นว่า เรื่องอะไรจะกลัวเนาะพี่น้องคะหมอลำศิริพรรับคำท้าทันทีค่ะ พี่น้องคะ ไปค่ะพี่น้องกล้าไม่กล้า แล้วคนจะมองเราขนาดไหน <laughs> ไปดูกันค่ะพี่น้องคะไปลุยกันเลยค่ะ
ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ ย่างอุ้มอุ้ยอุ้มอุ้ยอุ้มอุ้ยเลย <laughs> มีการงวกหลังว่ามันกะขี้เล่น มื้อนี้ใส่ผ้าถุงย่างเลาะตลาดเฮ็ดอุ้มอุ้ยอุ้มอุ้ยเลยครับ <laughs> เอ้า
ค่ะพี่น้องคะตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ร้านอาหารประจำนะคะ ที่ของหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์จะมาซื้อประจำทุกวันนะคะ พี่น้องคะ บ่ว่าสิ มาตะล่ำหรือไปใส่มาใส่ค่ะ จะต้องมาร้านนี้ค่ะ พี่น้องค่ะจะไม่พลาดเลยนะคะ ราคาถูกอร่อยได้เยอะด้วยนะคะ พี่น้องคะ วันนี้ก็จะมี
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ค่ะ พี่น้องคะ
หน่อไม้สด
หน่อไม้สดนะจ๊ะไม่ใช่หน่อไม้ดองด้วยนะคะ พี่น้องคะ
เป็นหน่อไม้สด
20 บาท มาเดี๋ยวเรามาเลือกกับข้าวไปเฮ็ดกินแลงกันค่ะพี่น้องคะ ยังไม่เอาลงเตาว่างจะลืม อันนี้จะเป็นกะเพราไก่ค่ะ ยังคิดว่า สองอย่าง20 บาทได้เยอะมากนะคะ พี่น้องคะ ไปเดี๋ยวเราไปรอตลาดต่อกันเลยนะจ๊ะพี่น้องคะคุณแม่คะเป็นจังไหนขายดีบ่แม่
นี่ครับ
ขายดีอยู่จ้า
อันนี้
ตอนนี้ที่ตั้งร้านของเราอยู่จุดไหนคะของศรีสะเกษ
กลางตลาด
โต้รุ่ง
ตรงป้ายตลาดโต้รุ่งเลยจ้ะ
อยู่ตลาดโต้รุ่งสถานีรถไฟจังหวัดศรีสะเกษนะคะ พี่น้องคะ
จ้า
ผ่านไปผ่านมามาแวะเยี่ยมแวะชมได้นะจ๊ะแม่ค้าสวยลูกสาวสวยนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะพามาบอแมนคนงามๆนี่บอแมนเด้อค่ะเด้อโตปลอมเด้อ
นี่ครับ
ถ้ามา ไม่ใช่สองคนนี้ ของปลอมนะคะ พี่น้องคะปะเดี๋ยวเราไปรอตลาดกันต่อเลยจ้า
ไปเลยครับพี่น้องครับ ครับตอนนี้เราก็มาฮอดร้านพ่อค้าประจำเนาะครับเนาะหมอลำศิริพรน้อย
ซื้อแจ่วค่ะพี่น้องซื้อแจ่วไปกินกับไก่จ้า มาเด้อผู้ใดสิกินข้าวนำ
ซึ่งร้านนี้รู้สึกว่าแจ่วนี่จะถูกปากแหน่จักหน่อย
ราคา หนึ่งราคาถูกย่อมเยานะคะ พี่น้องค่ะ
เท่าไหร่แม่
กับข้าวแค่ถุงละ10 บาท ในยุคที่ผู้คนหาเงินยากหาเงินฝืดนะคะ พี่น้องคะกับข้าวถุงละ20 บาท ได้หลายน้ำได้จ้ะ
อันนี้ถุงละเดี๋ยว
10 บาท
ถามเจ้าของร้าน
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์พ่อค้าเลยค่ะว่า
สัมภาษณ์
ขาย10 บาทนี่ได้อะไรไหมนะ
เป็นยังไง
ได้อยู่ได้บ่หลายได้น้อยๆนะ
ได้อยู่ แต่น้อยๆ เออ
ขายบ่แพง
อันนี้เจ้าของร้านร้านค้าประจำ
เป็นร้านประจำนะคะ ที่หมอลำศิริพรจะต้องมาซื้อนะคะ เพราะว่าอาหารอร่อยค่ะรสแซ่บเลยค่ะ พี่น้องค่ะ
อาหารอร่อย
ไม่แพงประหยัดด้วยนะจ๊ะใครผ่านไปผ่านมาที่หน้าโรงพยาบาลศรีสะเกษนะคะ มาเลยค่ะ มีร้านเดียวค่ะ ขายถุงละ10 บาทนะคะ ร้านอื่นไม่ได้ราคานี้เด้อพี่น้องเด้อกะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหมอลำศิริพรน้อย สมบูรณ์น้ำในได้จ้าเพราะได้มีกำลังใจในการสร้างคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะเบิงตลาดด้วยคำท้าทายของหมอลำเดชาว่ากล้าแต่งหน้าและใส่ผ้าถุงเดินตลาดไหมทำแล้วนะคะ พี่น้องคะเฮ็ดแล้วเด้อผ้าตีนกระใส่แล้ว <laughs> ยางมากก็อยากอายมูอยู่แต่ว่าต้องรับคำท้านะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไว้เพียงส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันนะคะคลิปหน้าคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่จ้าพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย